สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินสวนเกษตร เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ สองงาน สามสิบสาม ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ตำบลนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านหน้าของที่ดินกว้างประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร ติดทางหลวงชนบท ที่ดินด้านหน้าจะต่ำกว่าระดับถนนประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ที่ดินแบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกันค่ะ โซนด้านหน้าที่ดินติดทางหลวง เป็นแปลงนาข้าวหรือว่าเป็นแปลงทำเกษตรหมุนเวียน เนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ค่ะ มีฟาร์มเลี้ยงแพะขนาดเล็ก และมีบ้านพักคนงานหนึ่งหลังโซนที่สองเป็นโซนสวนป่า มีต้นสักทองอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไร่ โซนที่สาม โซนด้านท้ายของที่ดินเป็นโซนสวนมะขามหวานอายุ สิบ ปีขึ้นไป บนเนื้อที่รวมประมาณ ห้าสิบ ไร่ ภายในที่ดินยังมีสระน้ำและไฟฟ้าประปาพร้อมใช้งานค่ะ ทำเลที่ตั้งใกล้ชุมชนหมู่บ้านประมาณ หกร้อย เมตร ห่างจากตลาดร้านค้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังประมาณ สอง กิโลเมตร ห่างจากตัวเมือง โรงพยาบาล ศูนย์ราชการประจำจังหวัดประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร เจ้าของเสนอขายในราคาไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาท ราคายังสามารถเข้ามาเจรจาต่อรองตรงกับเจ้าของได้ค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับปลูกป่าปลูกผลไม้ทำสวนเกษตรแบบครบวงจร ไม่ต้องมาเสียเวลาปลูกต้นไม้เองเลยค่ะ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีความเงียบสงบ วิวเขาสวยงาม ใกล้ชุมชน สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ